11 เม็ด
นั่นไงอย่างที่พี่บอก11 เม็ดอะ
แล้วก็ยา
ไม่ต้องกินข้าวเลยมั้งกินยาก็อิ่มแล้วอะ
ทำไม่ไหวเลย
แม่แสดงว่าป้าจิตยังดีอยู่เนาะ
ที่คนแก่
คนที่ว่าเป็นคน เนี่ยเอาที่ออกมาสิ
เอากล่องมาใส่คูปอง
รับเดี๋ยว
หยิบเลยครับโยมหยิบเลยโอเค หยิบไปเลย ไปทาง วันนี้เป็นโรงทานปันสุขจากคณะสงฆ์นะคุณโยมนะ ทุ่งเสลี่ยมและก็เจ้าคณะตำบลทุ่งเสลี่ยม ได้มา มอบปันสุขให้กับชาวบ้านหางคลองของเรา จ้ะ ไม่ต้องถอดหรอกลูกไม่ต้องถอดรองเท้าหยิบไปเลย
พอตรงนู้นออกแล้วลูกโยมก็เดินต่อไป
หนึ่งชุดจ้า อันนี้คนเลี้ยงควายวัดพลายชุมพล กลับบ้านได้เลยเดี๋ยวจะต้มยำไม่ทันเย็นนี้ อันนี้หกครอบครัวเขาฝากมาครับมาไม่ได้ครับพ่ออันนี้คือ
ยก
เข้ามาเลยโยม ไปสาธุจ้ะ ครึ่งกิโล 25หลังคาเรือนครับ ครับ จ้า ครับ ตัวเล็กมานี่ตัวเล็กมานี่ให้ตัวเล็กไปชุดนึงก็ได้ สามเรื่อง ดีนะคะเป็นแล้วพอตอนแรกลูกจาก ก็มารับเลยโยมก็มารับเลยกี่ชุดอ่ะ
ป้า ป้าชื่ออะไรครับ
อ๋อ
หนึ่งชุดโอเค
ชื่อเลไลค่ะ
วันนี้ทาง วัดท่านพระอาจารย์วุฒิเนี่ยแจกไก่กับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าครับไม่ต้องถอดมาเลย
มะนาวเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รับไปเลย
ก็ดีนะคะ
อืม
ดีค่ะ
แล้ว เราจะไปทำเมนูอะไรวันนี้
น่าจะต้มยำ
ต้มยำ
ค่ะ
เป็นชาวบ้านที่ไหนครับ
หนึ่งชุดครับ
นี่แหละตำบล
อืม
หมู่ 5ตำบลอ่างทองนี่แหละ
แล้วปกติทำอาชีพอะไรครับ
ขายของค่ะ
ขายของแล้วตอนนี้ขายของเป็นยังไงบ้างอะ
กี่ชุดครับ
ก็
ห้าชุด
แย่หน่อยเนาะ
อืมก็ถือได้ครับอาจารย์ได้ให้ไก่กับมะนาวไปช่วย
ค่ะ
ถือว่า